บอนสีหัวเน่ารากเน่าแบบนี้แก้ปัญหาอย่างไร ไปดูในคลิปค่ะ เมื่อรื้อกระถางเจอบอนสีที่หัวเน่ารากเน่านะคะ ให้ทำการจุ่มน้ำล้างรากค่ะ ก่อนที่จะใช้มีดนะคะ มาทำการขูดส่วนที่เน่าออกค่ะ ถ้ามีรากเน่าเนี่ยก็ตัดรากเน่าทิ้งด้วยนะคะ หัวบอนสีที่รากเน่าแต่ว่ายังมีต้นอยู่เนี่ยก็เมื่อทำการตัดรากเน่าแล้วก็ขูดส่วนที่เน่าที่หัวเขาทิ้งไปแล้วนะคะ ก็ทำการปลูกใหม่ได้เลยค่ะ ส่วนบอนสีที่รากเน่าหัวเน่านะคะ แล้วก็เหลือแต่หัวแบบนี้เนี่ย เราจะทำการตัดตรงส่วนด้านบนของเขาค่ะ ตรงที่เขาจะต้องแทงหน่อขึ้นมานะคะ เราจะตัดไปเลยค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นนะคะ ให้เขาเนี่ย แทงหน่อแล้วก็ กระตุ้นให้เขาเกิดเขี้ยวนะคะ พอเวลาเขาแทงหน่อขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะแทงหน่อขึ้นมารอบๆรอยที่เราตัดเลยค่ะ กระตุ้นหัวเขานะคะ ให้สร้างเขี้ยว นี่ค่ะ ตัดไปตัดมาเจอส่วนที่เน่าอยู่ด้านในนะคะ ก็ตัดส่วนที่เน่าทิ้งไปค่ะ จากนั้นทำการทาปูนแดงค่ะ ทาให้ทั่วรอยแผลที่ตัดไปเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างหัวเขาเนี่ยที่เราขูดตรงส่วนที่เน่า แล้วก็ตัดรากเน่าทิ้งไปเนี่ย แล้วก็ทาไปเลยค่ะ เรียกง่ายๆว่าทาไปเลยทั้งหัวนะคะ หลังจากทาปูนแดงแล้วเนี่ยเราต้องรอให้เขาแห้งประมาณสองนาทีค่ะ เรามาเตรียมวัสดุปลูกกันดีกว่า เราใช้กาบมะพร้าวสับรองก้นกระถางนะคะ และใช้ดินร่วนค่ะ ผสมกับใบก้ามปูค่ะ ดินร่วนหนึ่งส่วนใบก้ามปูสองส่วนนะคะทำการปลูกหัวที่มีต้นอยู่ก่อนนะคะ ส่วนหัวบอนสีที่เราตัดตรงส่วนยอดหัวเขาไว้เนี่ย เราก็จะเติมดินเข้าไปกระถาง จนเกือบเต็มนะคะ แล้วก็วางหัวลงไปก่อนที่จะกลบดินค่ะ อันนี้เราจะปลูกแบบตื้นๆนะคะนำมารดน้ำค่ะ ก่อนที่จะนำเข้าตู้อบนะคะ เพียงเท่านี้เนี่ยบอนสีนะคะของเราก็จะสร้างรากเร็วค่ะ แทงหน่อเร็วเป็นการกระตุ้นหัวของเขานะคะ แก้ไขปัญหารากเน่าหัวเน่าค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ เขี้ยวเขาเนี่ยก็จะขึ้นรอบๆบริเวณที่เราตัดไปนะคะ แล้วก็แทงหลอดออกมารอบๆแบบนี้นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการแก้ปัญหาบอนสีหัวเน่ารากเน่า แล้วก็กระตุ้นให้เขาออกรากแทงหน่อค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ